อยู่กับทอมในงาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ครับ ทอมอยู่ที่บูธของ FORD ครับ ในปีนี้ FORD ได้นำรถที่ถือว่าเป็นไฮไลท์มาให้เราได้สัมผัสกันกับเจ้าด้านหลังนี้เลยนะครับ นี่คือ Ford Ranger MS-RT นะครับ ตัวแต่งพิเศษจาก FORD ครับ ที่ถูกตกแต่งโดยสำนักแต่ง MS-RT นะครับ และได้ใส่ชุด part ทั้งหมดเข้าไป รวมไปถึงเจ้าคันนี้มาด้วยเครื่องยนต์ V หก ดีเซล พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้ากับ torque เหลือๆเลยที่ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ บวกด้วยเกียร์ สิบ speed นะครับผม และอุปกรณ์ตกแต่งอีกมากมายเลยทีเดียว เจ้าคันนี้จะมีอะไรให้น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวตามทอมไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ตามมาเลย ไฮไลท์ที่ไม่พูดไม่ได้ในบูธของ FORD ครับ อยู่บนเวทีเลย นี่คือ FORD MS-RT นะครับ นี่คือการที่นำ FORD กับเครื่องยนต์ V หก ดีเซล นะครับ มาตกแต่งเพิ่มเติมโดยสำนักแต่ง MS-RT นะครับ เจ้าคันนี้เป็นรถปิกอัพนะฮะที่มาด้วย performance นะครับ รวมไปถึงการ set up ช่วงล่างจากสำนักแต่ง MS-RT นะครับ ดูจากหน้าตาด้านหน้าครับคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่ามีความดุดันและมีความสปอร์ตมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งทาง FORD เองเนี่ยนะครับผมได้เปิดตัวและก็จำหน่ายเจ้าคันนี้เริ่มต้นที่ สองร้อย คันเท่านั้นนะครับในช่วงแรกนี้ แล้วก็รวมไปถึงสนนราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ้าคันนี้จะมาแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงโลโก้ Badge MS-RT นะครับแบบนี้กระจังหน้าที่ไม่เหมือนใคร ขยับมาด้านข้างครับ เราจะเห็นว่าล้อแม็กที่ทาง FORD ให้มานะครับเป็นแม็กขอบ ยี่สิบเอ็ด เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็รัดมาด้วยซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้า สี่ห้า ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นยาง Continental นะครับ ลายล้อแม็กนี่หล่อมากๆนะครับ แล้วก็ความสูงของเขาเนี่ยตัวเตี้ยแบบนี้เลยนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วก็สมบูรณ์เลยทีเดียวนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะไปตกแต่งมาว่ามาซื้อตัว MS-RT ตัวนี้ที่ถูกตกแต่งมาจากโรงงานแล้วเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะจบเลยก็ว่าได้ครับ ขยับมาด้านข้างครับ เราจะเห็นว่านี่คือส่วนของกันชนด้านข้างบริเวณสเกิร์ตด้านข้างนะครับที่ FORD ใส่มาให้ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือถ้าเราเปิดขึ้นรถครับ ปึ้ง เขาจะมี บันไดยืดออกมาแบบนี้ด้วย เมื่อไหร่ที่เราปิดประตูปึ้ง เจ้าบันไดตัวนี้ก็จะถูกซ่อนเก็บเข้าไป อันเนี้ยเท่มากๆนะครับ เปิดปุ๊บ บันไดขึ้น โอ้โห และบันไดแข็งแรงมากๆคุณผู้ชม ดูสิ ค่อนข้างแข็งแรงมากๆครับ และเป็นไฟฟ้าแบบนี้มาเลยนะครับ ปิดปุ๊บ เขาก็จะเก็บซ่อนไป เยี่ยมมากๆ เท่มากๆ บอกเลยว่าอันเนี้ยผมชอบ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ก็ถูกซ่อนไป เป็นเหมือนตัวเตี้ยเนาะ แต่พอเวลาที่เราจะใช้งานนะครับ เราก็เปิดประตู เจ้าบันไดนี้ก็จะออกมาเหมือนรถยกสูง อันนี้เท่จริงๆนะครับ ถือว่าดีไซน์ได้ค่อนข้างดีนะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับผม โอ้โห แน่นอนมันใหญ่เต็มตามากๆ คุณผู้ชม ด้วย body ของ Ranger เนี่ย ผมถือว่าหล่ออยู่แล้วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของไฟท้ายเองเนี่ยที่ให้มาก็ถือว่าสวยงาม แล้วก็มี badge MS RT อยู่บริเวณนี้นะครับ บ่งบอกถึงความพิเศษของเจ้าคันนี้นะครับ สิ่งที่ถือว่าทำให้รถคันนี้อลังการมากๆนั่นคือชุด part ด้านล่างครับ เราจะเห็นว่ามีความแตกต่างมากๆ รวมไปถึงความเป็น MS RT นะ แล้วก็มี diffuser อยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับทำให้รถคันนี้มันดูเต็มมากๆ และมันดูบึกบึนมากๆนะครับผม ถ้าเกิดเรามองไปด้านล่างเนี่ย เราจะเห็นว่าปลายท่อเขาจะออกอยู่บริเวณนู้นนะ นี่ท่อออกตรงนู้นนะฮะกับเครื่อง V หก ดีเซลคันนี้นะครับผม สวยมากๆ เท่มากๆ ด้านบนครับเขามีในส่วนของ Ducktail นะครับมาให้เพิ่มความสปอร์ตมากๆ กับความเป็น Ford MS RT คันนี้นะ เปิดออกมาฮึบโอ้โห ค่อนข้างเบาครับ สวยงามลงตัว ภายนอกกับการเสริมชุด part เข้าไป แล้วก็มีการ set up ช่วงล่างจาก MS RT เนี่ยทำให้เจ้าคันนี้น่าจะขับสนุกจากการคาดเดาเพราะเรายังไม่ได้ลองนะ แต่ว่าภายนอกเนี่ยเจ้าคันนี้ถือว่าโดดเด่นจริงๆครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อดีกว่าว่าเจ้า Ford Ranger MS RT คันนี้เขาใส่อะไรเข้ามาด้านในกันบ้าง ตามไปเลยครับ ภายในครับ ว้าว โอ้โห ความเป็น MS RT เนี่ยทำให้เรารู้สึกถึงความเป็น Racing ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ จริงๆเราต้องบอกว่ากับความเป็น MS RT เนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับ มีการปรับเปลี่ยนนั่นคือเพิ่มเบาะเข้ามา แต่ว่าความรู้สึกของการนั่งบนเบาะของเจ้าตัวเนี้ยมันให้ความรู้สึกที่ดีจังเลยอ่ะ อันนี้รู้สึกได้เลยนะครับว่าเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆ รวมไปถึงพวงมาลัยครับ ที่ถูกเปลี่ยนเข้ามานะครับ กับการเดินด้ายหรือว่าตะเข็บสีน้ำเงินแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มีตัว mark ล้ออยู่ด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับผม ว้าว อันนี้น่าสนใจมากๆ และเท่มากๆเลยทีเดียวนะครับ มีแบต Ranger MS RT อยู่บริเวณด้ามเกียร์ตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่บ่งบอกชัดเจนครับว่านี่คือ Ranger MS RT นะครับผม ด้วยตัวหนังเองอะไรต่างๆเนี่ยมีการเดินตะเข็บสีน้ำเงินนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมเจ้าคันนี้ภายในให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างดี ต้องบอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมนั่นก็คือเบาะนั่นเอง Feeling Texture อันนี้ดีมาก อารมณ์ของการนั่งคือ ดีครับคุณผู้ชม อยากให้มาลองตัวจริงมากๆ ในส่วนของเจ้าคันนี้เกียร์ที่ให้มานะครับเป็น e-shifter แบบ สิบ สปีดนะครับ แต่ว่าไม่ได้มี paddle shift นะ ดังนั้นแหมแอบเสียดายนิดนึง ถ้าคันนี้มี paddle shift ด้วย จะถือว่าลงตัวแล้วก็สมบูรณ์มากๆกับความเป็นรถตัวเตี้ยจาก Ford อย่างเจ้า FORDRANGER MS-RT คันนี้นะครับแหมเสียดาย paddle shift อย่างเดียวเลย